สวัสดีครับทุกท่านครับผมสมศักดิ์นะครับจากนายหน้าอสังหา ฐิติ วันนี้หัวข้อที่ผมสมศักดิ์นะครับจะนำมาคุยกับท่านก็คือปี 2563 เนี่ยซื้อคอนโดแล้วปล่อยให้เช่าเนี่ย ยังไหวไหมนะครับ ต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับมีหลายๆท่านนะครับที่ติดตามช่องของผมเนี่ยนะครับถามมาทาง ID Line ว่าเฮ้ยคุณสมศักดิ์ตอนนี้คอนโดหลายๆที่เนี่ยนะครับราคาก็น่าสนใจโปรโมชั่นก็น่าสนใจแพ็กเกจรวมๆแล้วน่าสนใจมากๆเลย ก็เลยอยากจะซื้อไว้สักห้อง2ห้องนะครับจุดประสงค์ก็คือซื้อลงทุนแล้วก็ปล่อยให้เช่าเนี่ยนะครับแต่หลายๆท่านก็กังวลนะครับว่าเศรษฐกิจมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ยังซื้อแล้วปล่อยให้เช่าเนี่ยยังไหวไหม ก็โอเคนะครับก็วันนี้ผมสมศักดิ์ก็เลยจะมาชวนท่านคุยในหัวข้อนี้นะครับว่าปี 63 เนี่ยซื้อคอนโดแล้วปล่อยให้เช่ายังไหวไหม ติดตามผมนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มคุยกันในประเด็นนี้นะครับก็ผมขออนุญาตนะครับขายของนิดนึงนะครับคือตอนนี้นะครับผมรับงานขายนะครับ ทาวน์โฮมนะครับหรือเรียกทาวน์เฮาส์ก็ได้นะครับ3ชั้น4ห้องนอน4ห้องน้ำ24ตารางวานะครับในหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยนะครับหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ติดถนนนวลจันทร์เลยนะครับรามอินทราถนนนวลจันทร์นะครับ ต้องบอกนี่ความพิเศษของหมู่บ้านนี้ก็คือ ติดถนนใหญ่ติดถนนนวลจันทร์อย่างที่บอกเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงข้ามหมู่บ้าน ไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยนะครับก็อยู่ตรงข้ามเซเว่นนะครับเซเว่นช็อปที่อยู่ตรงข้ามบ้านเนี่ยเป็นช็อปใหญ่เลยนะครับไม่ใช่ช็อปเล็กๆเลยถือว่าเป็นช็อปใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วเยื้องๆไปก็เป็นตลาดโพสุวรรณนะครับขายทั้งตลาดอาหารแล้วก็ขายพวกของสดนะครับ แล้วนะครับหมู่บ้านนี้นะครับเดินทางออกไปนะครับจะไปถนนรามอินทราก็ใกล้นิดเดียวนะครับจะออกไป เลียบทางด่วน รามอินทราอาจนรงค์ก็ใกล้นิดเดียวนะครับเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกมากๆนะครับก็ฝากไว้นะครับถ้าสนใจก็ add ID Line มาคุยกันนะครับ โอเคครับหลังจากขายของเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาคุยกันต่อนะครับก็คือ ในการซื้อคอนโดแล้วก็เอามาให้เช่าต่อเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับผมอยากให้ท่านคำนึง4ประเด็นใหญ่ๆนะครับ ที่จริงในการซื้อคอนโดแล้วปล่อยเช่าเนี่ยก็มีประเด็นที่จะต้องขบคิดอยู่หลายประเด็นนะครับแต่วันนี้เนี่ยเรายกมาแค่4ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือจำนวนผู้เช่านะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับตอนนี้เนี่ยครับเศรษฐกิจมันไม่ดีอย่างร้ายแรงเลยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพิ่งประกาศออกมาไม่นานนะครับปรับตัวเลข GDP นะครับของปี 2563 เนี่ยนะครับเป็นติดลบนะครับ 8.1% นะครับ ถามว่ามันร้ายแรงขนาดไหน เทียบกับปี 40 นะครับไอช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยตอนนั้นเนี่ย GDP ในปี 40 เนี่ยเราติดลบแค่ 7.6% นะครับแต่ปีนี้ธนาคารในประเทศไทยเนี่ยคาดว่า GDP จะติดลบต้อง ติดลบ 8.1% เลยนะครับ โอ้โหแล้วทั้งกูรู้จริงไม่รู้จริงเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าปีนี้นะครับคนจะตกงานเป็นหลายล้านคนเลยนะครับแล้วตอนนี้หลายๆคนประมาณการกันนะครับว่า จะมีคนตกงานภายในสิ้นปีเนี่ยจะมีคนตกงานเนี่ยประมาณ 8 ล้านคนเลยนะครับ ตัวเลข 8 ล้านคนเนี่ยมันหมายถึงอะไรได้บ้างนะครับต้องเรียนท่านแบบนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับที่มาทำงานไม่ว่าจะเป็นตามกรุงเทพตามนิคมอุตสาหกรรมหรือตามเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ไม่ใช่คนกรุงเทพนะครับแล้วก็ไม่ใช่คนในท้องถิ่นนะครับหลายๆท่านเนี่ยมาจากต่างจังหวัดนะครับมาจากอะไรก็แล้วจังหวัดไหนก็แล้วแต่เนี่ยมาทำงานในกรุงเทพเนี่ยพอตกงานจากกรุงเทพปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็กลับบ้าน ต่างจังหวัดนะครับจากเดิมทีเนี่ยมาจากต่างจังหวัดก็มาเช่าห้องพักมาเช่าคอนโดมาเช่าอพาร์ตเมนต์ ตึกแถวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมาเช่าบ้านอยู่เนี่ยนะครับแต่พอนี้ตอนนี้ตกงานแล้วเนี่ยครับก็ คาดว่าจะหางาน ได้ค่อนข้างนานนิดนึงคงไม่ใช่ระยะเวลาอันใกล้เนี่ยก็เลยกลับบ้านไปตั้งหลักกันก่อนเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับนอกจากไอ้ที่เขากลับบ้านไปแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีคนอีกประเภทนึงนะครับก็คือว่าเฮ้ยปกติเนี่ยอยู่คนเดียวหรืออยู่กัน2คนผัวเมียก็เช่าอพาร์ตเมนต์เช่าคอนโดอยู่นะครับและจริงๆก็ไม่ค่อยได้อยู่นะครับเช้าตื่นมาก็รีบออกไปทำงานเย็นกว่าจะกลับบ้านก็6 โมง 7 โมงทุ่มหนึ่งอาศัยอาบน้ำดูทีวีแล้วก็อาศัยนอนเท่านั้นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ค่อยได้อยู่เสาร์อาทิตย์ก็ไปเดินห้างไปท่องเที่ยวไปอะไรเนี่ย หลายๆคนก็เลยคิดว่าเฮ้ยตอนนี้เช่าบ้านอยู่เนี่ยมันอาจจะยังไม่คุ้มถูกไหมเช่าคอนโดอยู่ไม่คุ้มก็เฮ้ย เป็นไปได้ไหมก็คือสมมุติว่าตอนนี้เขาเช่ากันอยู่นะครับ 4,000 ก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย ตอนนี้เราแค่อาศัยนอนอาศัยอาบน้ำอาศัยอะไรอะดูทีวีอะไรเนี้ยเปลี่ยนไหมจาก 4,000 เช่า 4,000 ไปเป็นเช่า 3,500 3,000 2,500 เพื่อประหยัดในยุคโควิดเนี่ยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับแล้วอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทชายโสดนะครับหญิงโสดนะครับอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาก็เช่าห้องอยู่คนเดียวนะครับจ่ายค่าเช่าอยู่คนเดียวเลยนะครับ ต่อไปนี้นะครับประหยัดนะครับก็อาจจะ ยกเลิกห้องเช่านะครับแล้วไปอยู่กับเพื่อนนะครับอยู่รวมกัน2คน3คนเพื่อความประหยัดนะครับ ดังนั้นตัวแปรเหล่านี้นะครับมันก็ทำให้ไอ้จำนวนคนที่จะมาเช่าแต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงนะครับ ประเด็นที่2เนี่ยที่อยากจะคุยกับท่านก็คือจำนวน ห้องพักห้องเช่าที่แต่ละคนเอามานำเสนอเนี่ยนะครับ ต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็มีคนที่มีเงินเย็นนักลงทุนนะครับมีเงินเย็นมาซื้อคอนโดซื้ออพาร์ตเมนต์ซื้ออะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยเช่ากันเยอะแยะนะครับแล้วก็มีคนอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เข้าไปเรียนเกี่ยวกับทฤษฎี ลงทุนอสังหาริมทรัพย์โดยใช้เงินคนอื่นเนี่ยนะครับก็เป็นพนักงานประจำอยู่นะครับแล้วก็ใช้สลิปเงินเดือนนะครับไปกู้แบงก์ซื้อคอนโด 2-3 ห้องห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 ห้องนะครับเพื่อเอามาให้เช่าเนี่ยนะครับ ตลอดจนอย่างนี้นะครับ หลายๆท่านเนี่ยปกติอยู่คอนโดซื้อคอนโดของตัวเองอยู่นะครับแล้วช่วงนี้ตกงานนะครับรายได้ก็ไม่มีนะครับก็กลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่กลับไปอยู่ครอบครัวใหญ่เนี่ยนะครับแล้วก็ไอ้คอนโดที่ตอนนี้ซื้อมาเนี่ยนะครับก็พยายามจะขายแต่ขายไม่ได้ตอนนี้ก็ให้เช่าแทนนะครับ จะบอกท่านอย่างนี้นะในประเด็นนี้ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมีห้องเช่าออกมานำเสนอห้องเช่าว่างเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ หลายๆท่านอาจจะแย้งผมนะครับว่าเฮ้ย สมศักดิ์ของเจ๊ของเฮียเนี่ยมันอยู่ติดรถไฟฟ้าเลยเว้ยเป็นคอนโดให้เช่าเนี่ยติดอยู่รถไฟฟ้าเลยหมายความว่าติดอยู่สถานีรถไฟฟ้าเลยเดินจากสถานีรถไฟฟ้าก็เจอ คอนโดเฮียที่เฮียปล่อยเช่าแล้วว่ะ ต้องเรียนเฮียกับเจ๊อย่างนี้นะครับตอนนี้ไอ้ประเภทคอนโดใกล้สถานีรถไฟฟ้า MRT BTS เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเอาสถานีรถไฟฟ้า BTS หรือ MRT มารวมกันเนี่ยก็เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วสองข้างทางของสถานีรถไฟฟ้าพวกนี้นะครับ ก็จะมีคอนโดเนี่ยอยู่ข้างทางทั้งสองข้างทางเลยทั้งสองหัวถนนเลยซ้ายขวานะครับยังไม่รวมไอ้ตามตอกซอกซอยนะครับที่มันมีอันนี้ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับคอนโดเยอะแยะไปหมดเลยแล้วคนที่เขาซื้อแล้วปล่อยเช่า ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับงั้นโอกาสที่จะหาผู้เช่าเนี่ยค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ประเด็นที่3นะครับประเด็นต่อมาที่อยากคุยก็คือเรื่องค่าเช่านะครับ อย่างที่เรียนนะครับว่าตอนนี้ว่าที่ผู้เช่าก็หายไปเยอะแยะแล้วนะครับจำนวนห้องว่างก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับตอนนี้ถ้ามีใครสักคนเนี่ยอยากจะเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าคอนโดต่างๆเนี่ยนะครับ เขาเลือกได้หมดเลยนะครับเขาเลือกราคาแบบเพศแบบถูกๆห้องสภาพดีๆเงื่อนไขดีๆนะครับจากเดิมนะครับสมมุตินะครับห้องประมาณเนี้ยใหม่ๆกิ๊บๆอย่างเงี้ยสมมุตินะ 4,000 อ่ะก่อนโควิดนะระบาดนะ 4,000 นะครับตอนนี้โควิดระบาดแล้วห้องเช่าเหลือเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะครับเขาอาจจะหาห้องเช่าแบบเดียวกันในราคา 3,500 3,000 2,500 2,000 อะไรก็แล้วแต่นะครับตามเงื่อนไขบางคนเนี่ยเฮ้ย คุณสมศักดิ์เวอร์ไว้เปล่าจาก 4,000 เหลือ 2,000 อะไรเงี้ยต้องเรียนนะครับเรียนท่านอย่างนี้นะครับตอนนี้ห้องมันว่างเยอะหลายๆท่านบางคนเนี่ยที่เป็นเจ้าของห้องแล้วปล่อยเช่าบางคนเขาเดือดร้อนต้องเรียนอย่างนี้นะครับหลายๆคนเดือดร้อนเนี่ยเฮ้ย 2,000 ก็เอาแล้วว่ะจาก 4,000 2,000 ก็เอาแล้วขอให้ได้ตังค์มาก่อนนะครับและเงื่อนไขเมื่อก่อนเนี่ยมาเช่าห้องทีเนี่ย ผู้เช่าก็ตั้งเงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลยต้องทำสัญญา6เดือนปีหนึ่งประกันตรงนู้นตรงนี้เยอะไปหมด ตอนนี้เงื่อนไขมันก็ผ่อนคลายแล้วครับเท่าที่รู้ตอนนี้3เดือนก็เอาละเงินประกันก็โอเคนะหยวนๆกันได้สักเดือนครึ่งเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอไหวพอรับได้ก็รับกันไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผู้เช่าก็มีโอกาสเช่า ที่จะเลือกแบบที่ดีๆราคาถูกๆเงื่อนไขไม่เยอะมากมายเนี่ยนะครับ งั้นถ้าท่านจะปล่อยเช่าตอนนี้มันก็ต้องทำใจนะครับว่าเฮ้ย ค่าเช่าก็ไม่ดีนะครับเงื่อนไขอะไรก็ตั้งมากมายไม่ได้นะครับก็ต้องทำใจตรงนี้นิดนึงนะครับ ประเด็นที่4นะครับประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะให้ท่านคิดนิดนึงนะครับกรณีท่านเป็นนักลงทุนนะครับมีเงินเย็นอยู่ในกระเป๋าแล้วนะครับหมายความว่าท่านแบ่งส่วนหนึ่งมาลงทุนนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ท่านก็เก็บไว้ เอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่เดือดร้อนที่ไอ้เงินลงทุนตรงนี้นะครับ แล้วถ้าท่านยังอยากลงทุนในคอนโดเนี่ยนะครับผมว่าก็ไม่น่ามีปัญหานะครับลองดูก็ได้นะครับเผื่อว่าคนอื่นไม่ประสบความสำเร็จท่านอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าผมเนี่ยเตือนกับท่านหลายๆท่านนะครับที่เป็นพนักงานประจำ ที่อยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้นะครับแล้วก็เอาพวกสลิปเงินเดือนไปกู้เงินกับแบงก์มาซื้อคอนโดหวังที่จะเอา คอนโดเนี่ยไปปล่อยเช่านะครับแล้วก็เอาเงินที่ได้ค่าเช่าเนี่ยมาผ่อนแบงก์นะครับอาจจะมีรายได้จากส่วนต่างระหว่างค่าเช่ากับไอ้ค่าผ่อนแบงก์ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับแล้วคาดหมายว่าให้ผ่อนไปเรื่อยๆจนมันหมดเนี่ยนะครับได้ไอ้ค่าเช่ามาผ่อนมาผ่อนมาผ่อนนะครับพอหมดสัญญาไอ้ ส่งเงินกู้หมดแล้วเนี่ยไอ้ตัวคอนโดนี่มันก็เป็นของเรานะครับหลายๆท่านคิดแบบนี้นะครับต้องบอกคิดแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันดีไอ้อย่างเงี้ย วิธีการลงทุนแบบนี้มันก็ยังใช้ได้นะครับแต่ไอ้ช่วงโควิดเนี่ยนะครับมันลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีคนคิดแบบนี้แล้วก็มีปัญหากันค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยอยากจะ ให้ท่านฉุกคิดนะครับถ้าท่านมีแนวความคิดแบบนี้นะครับคิดให้ดีก่อนนะครับถ้าสมมุติว่ามันซื้อมาแล้วกู้เงินมาซื้อแล้วมันหาคนปล่อยเช่าไม่ได้เนี่ยนะครับแล้วโชคร้ายท่านเกิดตกงานไปไม่มีเงินผ่อนต่อเนี่ยนะครับ แล้วจะบอกว่าเฮ้ย ผ่อนต่อไม่ได้ก็ขายสิไม่เห็นมีปัญหาเลยนะครับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับมันไปขายใครนะครับ ขายลำบากมากๆเลยนะครับของใหม่ยังขายลำบากเลยแล้วของมือสองเนี่ยก็ยิ่งลำบากหนักเข้าไปอีกเลยนะครับ ถ้าท่านฟังผมมาทั้งหมด4ประเด็นนะครับจากเริ่มต้นมาถึงตอนนี้นะครับอาจจะรู้สึกว่ามันหมดหวังกับการ ลงทุนใน คอนโดให้เช่าอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเรียนท่านอย่างนี้นะครับโดยภาพรวมเนี่ยผมว่าช่วงนี้มันก็ไม่น่า นะครับใช้ความอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับยังไม่ใช่เวลาที่มาลงทุนในคอนโดแล้วปล่อยเช่านะครับมาซื้อคอนโดแล้วปล่อยเช่าเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะครับอาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ถ้าตอนนี้อยากลงทุนจริงๆเลยมันคันไม้คันมือเลยนะครับผมแนะนำนะครับทำเลที่ผมว่านะในความรู้สึกผมเนี่ยยังเป็นคอนโด เป็นทำเลที่ดีมากๆเลยอยู่นะครับก็คือทำเลหน้ามหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยเอกชนมหาวิทยาลัย รัฐบาลเนี่ยนะครับยังเป็น ทำเลที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าอะไรน้องๆหลายๆท่านนะครับที่เป็นนักศึกษานะครับส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่บางส่วนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดนะครับมาจากต่างถิ่นนะครับแล้วมาเรียนในกรุงเทพหรือมาเรียนไอ้จังหวัดใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เขาก็ไม่มีที่พักนะครับงั้นเขาก็ต้องหาที่พักนะครับ หาที่พักนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับก็มาคนมาด้วยกันคนมาตัวคนเดียวอ่ะหรือบางทีก็มากับเพื่อน 2-3 คนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเข้าห้องพักประเภทอพาร์ตเมนต์คอนโดนะครับถ้าเรามีไอ้คอนโดมีอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะครับอยู่หน้ามหาลัยเนี่ยนะครับและยิ่งใกล้ๆมหาลัยเท่าไหร่เนี่ยนะครับโอกาสที่เราจะได้น้องๆพวกนี้นะครับมาพักอยู่ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับที่ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรมี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพอยู่เนี่ยครับตอนนี้แกมี อพาร์ตเมนต์นะครับแกทำอพาร์ตเมนต์แต่อันนี้แกปลูกใหญ่เลยนะครับเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับอยู่แถวบางแสนนะครับแถวมอบูใกล้ๆมอบูเลยนะครับโทรติดต่อแกช่วงนี้แกบอกเฮ้ยสมศักดิ์ช่วงนี้ยุ่งมากๆเลยว่ะเฮ้ยช่วงนี้มันใกล้เปิดเทอมช่วงที่ผ่านมาเนาะช่วงที่ผ่านมามันใกล้เปิดเทอมเฮ้ยตอนนี้มีน้องๆเนี่ยมาหาห้องพักมาขอดูห้องพักก็ต้องไปเปิดห้องพักดูแล้วชอบใจก็ต้องมาทำสัญญาเสร็จปุ๊บน้องๆทำสัญญาเสร็จน้องๆก็ ย้ายเข้ามาเนี่ยโอ้โหอะไรแกก็ต้องมาดูแลเนี่ยนะครับแล้วเท่าที่รู้เนี่ยนะครับ คนไออพาร์ตเมนต์แกเนี่ยรู้สึกจะ 100% นะครับเต็มแล้วนะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะวันนี้ที่เราถ่ายกันอยู่วันที่2กรกฎาคมเนี่ยมหาลัยเปิดหรือยังนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันใกล้จะเปิดแล้วก็พี่เขาก็สารวนอย่างนี้นะครับก็ ถ้าสมมติเปิดอพาร์ตเมนต์แล้วมีคนพัก 100% อย่างนี้นะครับรับเงินรับทองกันทุกเดือนนะครับ แล้ว น้องๆเนี่ยปกติเขาก็อยู่กันหลายเดือนนะครับเขา ถ้าไม่ปิดเทอมใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คืนห้องนะครับก็อยู่กันยาวๆนะครับ แล้วก็ปิดเทอมไปแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะช่วงปิดเทอมอาจจะว่างไปน้องๆอาจจะคืนห้องนะครับถ้าปิดเทอมใหญ่เนาะแต่หลังๆพอเปิดเทอมกลับมาเนี่ยนะครับมันก็เต็มเหมือนเดิมนะครับงั้นผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยถ้าจะลงทุนช่วงนี้นะครับอยากจะลงทุนจริงๆก็ลองเล็งแถวไอ้หน้ามหาวิทยาลัยนี่ก็เป็นจุดน่าสนใจนะครับ อ่ะ ก็เนื้อหาสาระก็มีประมาณนี้นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเพราะว่าผมก็มีแนวความคิด หนึ่งนะครับท่านอาจจะมีแนวความคิดอีกแนวความคิดหนึ่งก็ได้นะครับ แตกต่างกันก็ไม่จะเป็นเรื่องแปลกนะครับเราอยู่ประเทศอะไรประชาธิปไตย มีเสรีทางความคิดนะครับแล้วถ้าท่านต้องการแสดงความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วถ้าต้องการให้ผมตอบอะไรเป็นส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรามาชวนคุยกันนะครับหรือตอบปัญหาทางเศรษฐกิจก็แล้วแต่นะครับก็แอด ID Line มาคุยกันนะครับมาเป็นเพื่อนกันนะครับถ้าผมพอจะช่วยตอบคำถามหรือช่วยอะไรท่านได้บ้างเนี่ยนะครับผมก็ยินดีนะครับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นี่นะครับเราคนไทยไม่ช่วยกันเนี่ยนะครับคงไปไม่รอดแน่เลยนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ